ไปอยู่เมืองนี่แหละ สิไปย้อมผมนี่แหละ ฮะ สิไปย้อมผม
เฮ็ดงามแท้เนาะ สิไปย้อมผมอีก
สิเกียมบุญย้อมผมอีก
เพิ่นขายปลาเบิดเพิ่นก็ไปแล้วนี่
เฮาก็บ่ทันได้กินซ้ำปลา ซื้อวานนี่ก็ซื้อซะ อยากให้เพิ่นพามาย้อมผม
เออ ซื้อซอยเพิ่นเนาะ
แนวมาเลยเนาะ
เอ้า ย้อมให้เฮาหน่อยเด้อ สบายดีเด้อ มื้อนี้น้องโดราจะไปซื้อเครื่องให้น้องกาเนาะ เพราะว่าน้องกาใกล้สิเข้าเฮียนแล้วเนาะ น้องโดราก็จะไปนำแม่คือเก่า แล้วก็เฮาก็จะซื้อเนื้อหรือว่าซี้นนั่นเองเนาะ ซื้อมาไว้ใส่พาข้าวนำ มื้อนั้นเฮาบ่ได้ซื้อเพราะว่ามันเบิด <laughs> มันเบิดแล้วก็แบบ เนี่ย ไปถามแล้วก็แบบ ซี้นมันก็เบิดแน่เนาะ มันยังแต่กระดูกเฮา มื้อนี้เฮาก็จะไปซื้อจักเล็กน้อยมา เพื่อมาใส่พาข้าว เพราะว่าเฮาก็ต้องได้เฮ็ดหลายแน่จักหน่อยหนึ่ง แล้วก็สิมา มื้ออื่นก็สิได้ห่อข้าวต้มเนาะ เดี๋ยวน้องโดราก็จะไปขึ้นไปตัดตองกล้วยนำ ไป ไปกันเลย มื้อนี้เฮาจะไปตลาดพุทธวงศ์เด้อ มื้อนั้นเฮาไปตลาดนัดเนาะ ตลาดอีหยังก็
เทพสมบัติ
อ๋อ เทพสมบัติ
แต่ว่ามื้อนี้จะไปพุทธวงศ์
แม่น ไป ไปกันเลยจ้า
กระเทินไปแล้วก็เลยว่าไปเบิ่งเครื่องนักเรียนให้สัตว์กาเลย
เพราะว่าใกล้สิเข้าเฮียนแล้วเนาะ
เพราะว่าวันที่ 1 นี้ก็เริ่มละ
แม่น ไปกันเลย
ไป
ไป รถจักรอยู่ไส กระแจอยู่ไส
อยู่ในแม่นี่แหละ
เบิ่งหัวอยู่เด็กน้อยก็ได้หัว ฮอดแล้ว ไป เข้าไปข้างในเลย คุณแม่จะซื้ออะไรวันนี้ ย่างไปเลยนะ
บ่ได้ซื้อหยังปานใดเลย มาซื้อเครื่องให้น้องกาแล้วไปโรงเรียน
เข้าไปเลย เบิ่ง ถ้าเบิ่งเนาะว่าสิได้แต่เสื้อหรือว่ามีอย่างอื่นติดมานำ โอ้ คนหลาย
นกเขาล่ะ โอ้ นกเขา คู่หนึ่งหั่นเนาะ
50 เออ คู่หนึ่ง 50 ว้าว
คึกคื้นขนาด
โอ้ ไปบ่ได้ เฮาคนใหญ่
ใกล้สิฮอดบุญแล้ว
ใกล้สิฮอดมื้อบุญแล้วเนาะ เพิ่นก็ได้มาซื้อเครื่องซื้อของ ใส่พาข้าวพาน้ำ ป้อนบอกป้อนบาตร คนก็หลายหลาย
ทางนั้นแห่งหลาย
ซื้อหมากไม้หมากตอก ไป
เฮากะ ส่วนที่เฮาซื้อแล้วเฮาก็ซื้อแล้วนะ มีแต่ส่วนที่เฮายังบ่ได้แหละ แต่ว่ากะเชิญมาแล้วก็อยากซื้อเครื่องให้น้องกาเลย
ถ้าเบิ่งเนาะว่าสิได้แต่เครื่องน้องกา หรือว่ามีแนวติดไม้ติดมือไปนำ
มาตลาดมันก็มีอยู่แล้วเนาะ
นี่ <laughs> คุณแม่จ่าย
ซื้อเครื่องให้น้องก้าละยากไปโรงเรียน
ให้คุณแม่จ่ายนะมื้อนี้
มื้อนี้วันที่ 31 แล้วเด้
แม่น โอ้ แสงอันนั้นเนาะ มันต้อง มันอยากอันนั้น แสงไฟ
แต่ว่าที่เฮาซื้อ เฮาก็จะซื้อเนาะ สิ่งที่ว่าน้องก้าคือกระเป๋าเพิ่นยังกะ
นี่ อันนี้ก็เครื่องประดับอยู่ในทางนี้
สีบ่ได้ซื้อ
เฮียน โอ้ เครื่องหลายหลาย
เป็นเสื้อ เป็นโซ่งเอา
เดี๋ยวจะให้คุณแม่ซื้อเครื่องให้เลย
จับจิ้ม จับจิ้มอยู่
มีคนเอาแล้วเสื้อวานนี่
อะไรอยู่ จับจิ้ม จับจิ้มอยู่
อ้าย นั่งแต่
ซื้อเครื่องให้น้องเพิ่นไปโรงเรียน
ปะตะเกียเขาบ่เห็นซ้ำ ไป
คนหลาย เอาไป เอามันไปวัดเพิ่น ไปนำเพิ่น แม่ละไปตะแคงแม่ละ
งามเนาะค่ะ
เป็นผู้หญิงค่ะคุณแม่ ไป ไป เลาะไป เลาะดูก่อนค่อยซื้อ
เฮาอยากจะมาเบิ่งส่งนักเรียนผู้ชาย
โอ้ คุณแม่ ลูกอยากได้ชุดทางเทิงนี้
โอ้ย ลูกนุ่งบ่ได้
เป็นหยังบ่ได้
เบิ่งหุ่นลูกกับชุดแน่
ป้า เฮาตุ้ยปานนาผมมันก็เป็นกระโปรงนี่สะ ไม่ได้เป็นส่ง เฮ้ย อยากได้สีฟ้า
ส่งอย่างนี้
ส่งนักเรียน
ใส่ เรียนส่งหยัง
ส่งนักเรียน
เบอร์หยัง
คนอายุ 10 ปี
10 ปี เอาแพรยืดนี่ เปิดเบิ่ง เบอร์ 25 นี่ ใหญ่โพดบ่
เอาแพรยืดบ่
เอาแพรดีตัวนางแล้วบ่แตกดูได้ เจ้าเปลี่ยนแล้วบ่
เสื้อมีตรง
แต่งเปลี่ยน เออ เดี๋ยวไปเปลี่ยน ถามเลย แต่งเลย
อันนี้จะเป็นซิ่น
ตายแล้ว
นุ่งได้บ่เกิน 10 ปี
ได้ส่งยีนส่งหยังอยู่ข้างในด้วย
เดี๋ยวย่านมันน้อยกว่าอีกหน่อยนึง เอาเบอร์ง่ายลืมตัวนี้อีกตัวนั้นได้บ่
คุณแม่ตกใจละ
โตหนึ่ง 95 ซ้ำโตละแสนพี่น้อง
แพรยืด กับแพรธรรมดาละ 60 พัน
แบบนี้ค่ะ
แม่น เบอร์น้อยได้ <laughs> หมายถึงเบอร์น้อยได้ ถ้าแพรธรรมดา
มันเป็นแต่ละเบอร์
เจ้าแบบใดให้
ได้
200
เบิ่งข้างหน้าแล้วเนี่ย เครื่องมีหลาย
สิได้หยังแบบนี้
กะอย่าแหละเนาะ เท่าใดก็ซื้อแล้ว แนวมันจำเป็น
เสื้อเด้บัดนี้
แขนสั้น แขนยาว
แขนสั้น
เอาคนใส่ เจ้าเบอร์หยังไป
อันนี้เบอร์ 26
ถ้ามันบ่ผู้ดีนี่มาเปลี่ยนได้บ่
ได้ ถ้าเจ้าบ่เมื่อยมาเปลี่ยน
เออ เมื่อยบ่เมื่อยสิจำเป็น
จำเป็นแล้ว ถ้าซื้อไปแล้ว
เสื้ออีกนะ
เออ มาได้นะ
เอาส่งธรรมดานี่ก็ได้นะเนาะ
โอ้ มันแนวนี้มันนั่งสบายเด็กน้อยนะ เจ้าบ่ต้องแกะป้ายมันออกเด้อ
บ่ บ่ โตได้ก็สบายนะ
สบายในกระเป๋านั่นแหละย่าบ่
เออ เนาะ มันลายๆ ก็ได้ อันนี้โตซ้ำโตละแสนแล้ว
ใส่ปีหน้า ปีหน้าก็มาซื้ออีกคือกัน
ซื้อโต 60 ก็ได้เนาะ
เจ้าก็แปลงดูกเอา แปลงดูกเด้
โตนั้นละ บ่ แต่ละปีค่อยซื้อแล้วค่อยต้องได้ไปเล็มดูกมันอยู่แล้ว
นะ
เพราะว่าบ่เล็มนะมันจะบ่ได้ เครื่องนักเรียนก็
เพื่อลูกชายนะคุณแม่ คุณแม่ต้องทำให้ได้
บ่ โต 60 ก็ได้เนาะ เอฟซีเนาะ โตละแสนมันแพงเกินไป เฮาเอาได้ส่ำใดก็เอาส่ำนั้น
หลีกทางให้เพิ่น มีครบทุกอย่างเลย ทางหน้านะก็จะเป็นฮ้านเนาะ มีกระเป๋า มีปึ้ม มีบิ๊ก มีสอ มีเกิบ มีทุกอย่าง สะแอว
ธรรมดา
เออ เดี๋ยวก่อน แป้งเอาเบอร์ 26 ให้เรา น้อยใหญ่ เอา เบอร์ 34
พอดี
เบอร์เท่าไหร่นี่
34 ตัวน่ะ
กาละคนใหญ่
พอดีอยู่
36
พอดีอยู่
บ่ได้รู้นุ่งมัน เอาเบิ่งกัน โตเท่าไหร่เสื้อนี่
34 แขนสั้น 75 36 80 พัน
เอาตัวน้อย
แขนสั้น 75
เอาตัวน้อยแล้วตัดเอาตัวคอมันไปใส่ นุ่งเสื้อแขนยาวใส่ โอเค
จากบู๊แล้วเอาบักติงออกดูไทย
ตัวนี้พอดีพุล่ะ
ที่นี่มันจะมือเนาะ ของ
34 75 36 80 เด้อพี่น้อง
44 แสนหนึ่ง
44 ราคาคือ ตามเขาบอก บอก
สู้ๆ ค่ะคุณแม่ เพื่อลูกชายคุณแม่ เพื่อสิเฮียนจบก็คือสิเบิดหลายเติบ
ก็คือลูกหั่นละ
<laughs> เฮาตอนเฮาเฮียนมันบ่ได้แพงปานใดใด
เอาตัวนี้เอา
ตัวใดถืกกว่าเอาตัวนั้น
เสื้อตาสมอ ຕາ ບໍ່ແມ່ນຕາສະໝໍເດ້ ຕານິວມອດ เท่าไหร่วะ ลืมละ 75 บาท ຍັງປຶ້ມ ຍັງບິກ ຍັງສໍ.
ຮຽນ ມ. ແຮ່ງຊິໄດ້ເສຍຫຼາຍກວ່ານີ້ດອກ.
ເອີ ແມ່ຮູ້ດີ.
นี่แค่เป็นจุดเริ่มต้น
<laughs> ຕາກ້າປີນີ້ກໍຊິເປັນ ປ.5.
ເພິ່ນຢູ່ຫ້ອງ ປ.5 ปีหน้าเพิ่นก็ ม. ລະ. ลงทุนให้ลูกชายขนาดนี้ ลง
ແພທຳມະດາເດີ້ ບໍ່ຕ້ອງເອົາແພອັນນັ້ນເດີ້.
ลูกชายอ่านตัวหนังสือเป็นไหม
ໄປຊື່ໆ.
เขียนชื่อตัวเอง เป็นแต่เขียนชื่อตัวเอง โอ้ย ຖ້າຂຶ້ນຫ້ອງ ມ. ກໍເປັນເນາະ ຂຶ້ນຫ້ອງ ມ. ກັບນ້ອງໂດລາກໍບໍ່ເປັນຄືກັນ ຂຶ້ນຫ້ອງ ມ. ນ້ອງໂດລາຈະໄດ້ເປັນ. ຕອນນີ້ເຮົາກຳລັງເປັນໄວເດັກເນາະ ຍັງຕິດຫຼິ້ນຕິດກິນຢູ່ ໃຫຍ່ມາກໍເລີ່ມລະ ເລີ່ມຕັ້ງໃຈຮຽນລະ.
ປຶ້ມບິກຊື້ເລີຍບໍ່ ຫຼືແນວໃດ?
ເອີ ซื้อเลย แล้วแต่
ຊື້ຈັກສອງສາມຫົວລະຢ່າເນາະ.
ບໍ່ ຫ້ອງປະຖົມເຂົາບໍ່ໄດ້ເຊັດປຶ້ມຫຼາຍຢູ່ແລ້ວ ມັນບໍ່ຄືຫ້ອງ ມ. ຫ້ອງ ມ. ນີ້ຈະເປັນວິຊາລະອັນຫົວເລີຍ. ນີ້ເນາະ ເຮົາໄດ້ເຈີແຝດ ເພິ່ນໄປລະ.
ເພິ່ນກໍຊື່ໂດລາຄືກັນ.
ແຝດຂອງເຮົາເນາະ ແຕ່ວ່າໜ້າຕາກໍບໍ່ຄືກັນເດີ້ <laughs> ຊື່ຄ້າຍໆຊື່ໆ ແຕ່ວ່າໜ້າຕາບໍ່ຄືກັນ. ແຝດນີ້ ນ້ອງເພິ່ນໜ້າຈະອາຍຸນ້ອຍກວ່ານ້ອງໂດລາອີກຈັກໜ້ອຍໜຶ່ງ.
ເພິ່ນກໍຈະເປັນນ້ອງ.
ແມ່ນ ເພິ່ນໜ້າຈະເປັນນ້ອງໂດລາ ແຕ່ວ່າຫຸ່ນເພິ່ນດີໆ ແຕ່ຫຸ່ນນ້ອງໂດລານີ້ສ່ຳຊ້າງ.
ຕາໄລ່ບາດດຽວ.
ເຮົາກຳລັງອວບ. คุณแม่จ่ายเด้อ คุณแม่จ่ายเด้อ
465,000
เราไม่ได้ขายเป็นหัว เราขายเป็นแพ็ค
อันนี้ได้
เอาเลย
แพ็คเท่าไหร่ละบาท
โอ้โห จัดไป
ດຽວເບິ່ງບິກກ່ອນ.
ເປັນກ້ານກໍໄດ້ບິກນະ ມັນບໍ່ຄືປຶ້ມ.
ກ້ານລະ 3,000 ບິກ.
ປຶ້ມລະຂາຍເປັນໂລລະໂລເທົ່າໃດບັດນີ້?
ເປັນໄດ້ນາງເຊື່ອໄດ້ແລ້ວ.
ຕາມຢ່າງນີ້ລະ ໂອ້
ກ້ານ 3,000 ນ້ອງໂດລາຮຽນກ້ານລະພັນ.
ວ້າວ.
ສີດຳນີ້ໄດ້ສາ ເຮັດໄດ້ຈັ່ງໃຫຍ່ ຄົນຈ້ອຍຈະບໍ່
ມີຄົບ ທີ່ນອກທີ່ນອນ ໝອນແໝນ. ອັນນີ້ປ້າ ເກີບນ້ອງໂດລາຢາກໄດ້ເດ້ ແຕ່ວ່າໃສ່ບໍ່ໄດ້. ວານນີ້ໄປຊື້ເກີບເປັນຊົ່ວໂມງບໍ່ໄດ້ ໃສ່ບໍ່ໄດ້ເລີຍ. ອຸ້ຍ ສວຍ ໃສ່ບໍ່ໄດ້ <laughs> ເຮົາໃສ່ໄມ່ໄດ້.
ມີເບີໃຫຍ່ຢູ່ໃດ? ມີບໍ່? ເອົາມາເມື່ອວານນີ້.
ຄູ່ເທົ່າໃດນະ?
ຮອດເບີຫຍັງນີ້?
ເບີ 40.
ໄດ້ລາຄາຖືກສຸດ.
ເຮົາກໍເອົາຕົວນັ້ນ ບໍ່ໄດ້ຈັບຕ້ອງເລີຍ.
ບໍ່ຈັບ ສະບາຍລະ.
ເອົາ ບິກ ມີປະທັດ ມີປະທັດ ມີແລ້ວໂຕເກົ່າ.
ບໍ່ເອົາ ເອົາ
ອັນນີ້ເດ ຄືບໍ່ເອົາໂຕນີ້?
ເອີ ນີ້ນະ.
ລອງຂຽນເບິ່ງລະ ເອົາປຶ້ມໃຫ້
ຂຽນ. ຫຼາຍແນວໃດ ຢ່າຊ້ຳນັ້ນແຫຼະ.
ມັນບໍ່ແມ່ນປາກກາຈຸ່ມ.
ບໍລິສັດ.
ເອີ
ຈະເອົາກັບໜຶ່ງກັບປົນເອົາແດງຈັກສີ່ການເດ້.
ກັບໜຶ່ງມີຈັກອັນ ຈັກອັນນີ້? 10 ແນ່. ສີແດງ.
ເອົາຫຼຸດແນວລະຫ້າ.
FC ເອີຍ ເພິ່ນຫຼຸດໃຫ້ແນວລະ 5,000 ກີບ.
ກໍດີໃຈ.
ກໍຍັງດີໃຈ ຍັງໄຄແນ່ໜ້ອຍ.
ເພິ່ນຍັງຫຼຸດໃຫ້.
ຫາກແຕ່ວ່າຮ້ານເພິ່ນນີ້ກໍມາຊື້ຢູ່ ຊື້ດຸຢູ່.
ນັ້ນແຫຼະ.
ເຮົາເປັນຮ້ານຄ້າປະຈຳເດ້.
ປຶ້ມນີ້ລະ 50 ໄດ້ສ່ຳນີ້ແຫຼະ.
ຈ່າຍເດີ ເມືອກ່ອນ ເມືອກ່ອນເດີ.
ກັບບິກນີ້
130,000 180,000 180,000 ໃສ່ອັນນີ້ 189,000.
ອ່ະ ຈ່າຍເງິນຮຽບຮ້ອຍ ຍັງບໍ່ແລ້ວເນາະ ຈັດເກີບອີກ.
ເພິ່ນກໍຊິຢາກໃສ່ເກີບໃໝ່ນຳໝູ່ເນາະ ໄປໂຮງຮຽນກໍໄດ້ ເກີບວ່າຈົນບໍ່ເປັນລະ ໄປ ໄປລໍເບິ່ງຮ້ານທາງພຸ້ນ.
ຄິດວ່າຊິເອົາໄດ້ນີ້.
ມາທາງພີ້ ມາທາງພີ້.
ປ້າ ເສື້ອ ມີແຕ່ໂຕງາມ. ໂອ້ ເຮົາຢາກຈັດເສື້ອອີກເດ້ເຮົາ ມີແຕ່ໂຕງາມ. <laughs> ປ້າ ບາດ
ຊິມາເອົາເດີ ໄປເບິ່ງເກີບກ່ອນ.
ງາມແທ້ເນາະ ສິ້ນ ຈັດໃຫ້ລູກແດ່ໜູ.
ຈັດ ຈັດ
ຈັດກໍຄືຊິບໍ່ທັນລະ ເພາະວ່າວັນຈັນ. ໄປ ຮ້ອນເດ້ ເຮົາບໍ່ຢາກເລາະ.
ລາຄາສົ່ງມັນຖືກ ເຮົາກໍເລີຍມາໃຫ້ເພິ່ນເລ່ນຫ້າຂ້າງໃຫ້.
ຄຣີມໃບບົວບົກບໍ່?
ຄຣີມໜ້າຂາວ
ໃບບົວບົກ.
ເດ້ ໄປ.
ໜ້າເຮົາກໍສິວ.
ຮະ? ເຮັດບຸນຢູ່ບໍ່ຊິວະ? ເຮັດຢູ່ເດ້.
ເຮັດບໍ່? ອອກມາຊື້ເຄື່ອງແລ້ວນີ້ນະ.
ສອງມື້ແລ້ວ. ໂອ້ ມື້ທີສາມແລ້ວນີ້.
ໄປຊື້ເກີບໃຫ້ນ້ອງກ່ອນແລ້ວຈັ່ງມາອຸດໜູນ.
ລາຄາມັນຖືກ FC ເອີຍ ລະຫຍິບຂ້າງເອົາ ຈັກໜ້ອຍມັນແຕກດູກແຕກຈວກ.
ໄປ ໄປ.
ຕົວລາຄາມັນແພງ ເງິນເຮົາບໍ່ພໍ.
ເກີບເຕັມຈໍເລີຍ.
เป็นนั่นแหละ เป็นนั่นแหละ FC ว่าเป็นหยังแม่คือตุ้ยแท้ว่าล่ะเนาะ
เอ้ย <laughs> ตุ้ยบ่ตุ้ยก็ส่ำเฮานี่ล่ะ เบิ่งเจ้าเบิ่งเฮานี่ล่ะ <laughs> ไปค่ะ เออ แบบนี้แหละนี่
น้อย
มีผู้ใหญ่อยู่ดอก
ติดเลยเนาะ
โอ้ย
ตามมือพูด
เบอร์ 40 ได้นี่ ใส่บ่ได้อะ เท้าน้องโดล้าใหญ่เกินไป
เออ ไปเอาส้ง เอาเกิบแบบนี้เนาะ
ไป โอ้ กับ
บ่เห็นแล้วลูก มันเป็นคือแบบแม่ลองตอนตะกี้หั้นนะ คือ
บ่ฮู้ บ่จื่อ
หน้ามันจะคล้ายแบบนี้หั้นเดจ้า เกิบซุปหั้นเดค่ะละ
เกิบผู้หญิง
เออ ได้สะ บ่ได้ โอ้ บ่มี ไปทางคุณคือเก่า
เลือกตามเลือกบ่ได้จักอัน จนยืนจะเป็นชั่วโมงในฮ้านเกิบ <laughs> สุดท้ายบ่ได้จักคู่จักกิ่ง ได้ยินราคาแล้วเป็นจังได๋ <laughs> ฮือ น้องโดล้าสิซื้อครีมซอยเอื้อยวะ ฮือ <laughs> ให้แม่จ่ายให้ <laughs> ขอแน่หนูจักใบจังได๋
แต่ส่งน้องซาก้าก็ยังนุ่งตัวราคาถูกแล้ว แต่ละปีก็มีแต่นุ่งราคาถูกนี่แหละ ถ้าแพงมันแพงโพด
เด็กน้อย สิ้นตัวนั้นงามแต่นะ ตัวดำๆ น่ะ ตัวผืนที่ 3 นะ ตัวนี้งาม ตัวนี้ก็งามนี่ โย สีนี่กลางๆ นี่ ใกล้กับสีม่วง
พร้อมได้นี่ แต่ว่ายังบ่ทันใส่เลย ยังบ่ทันใส่
ก็ได้บุญมาพร้อม เอาได้แบบลูกเข้าโรงเรียน ใครแต่โดลาจบแล้ว อันโดลาบ่จบนี่ก็ยังเจ็บเส้นอยู่
อย่าดอก
ได้เงินเดือนมาถือว่าบ่ได้กินหยังนะ
อ่ะ พอ
ซื้อเครื่อง
เจ้าเนาะ เจ้า เพิ่นเมามอยไป <laughs> มันสิยาว
สิไปย้อมผม
เฮ็ดงามแท้เนาะ สิไปย้อมผมอีก
สิเกียมบุญย้อมผมอีก
เพิ่นขายปลาเบิดเพิ่นก็ไปแล้วนี่
เฮาก็บ่ทันกินซ้ำปลา ซื้อวานนี่ก็ซื้อซะ อยากให้เพิ่นพามาย้อมผม
เออ ซื้อซอยเพิ่นเนาะ
แนวมาเลยเนาะ
เอ้า ย้อมให้เฮาหน่อยเด้อ ขายปลาเลยย้อมนำเดียวเฮาสน
โลละเบิ่ง
เอา ซื้อซอยเพิ่นเนาะ ให้เพิ่นพาเมือย้อมผมไวๆ
เพิ่นมาเฮ็ดผู้สาว
เห็นบ่นี่ เพิ่นก็จับปั๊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 บ
เพิ่น เฮายังโสดเด้
ยังโสดเด้อ ใผสนใจก็มาจีบเพิ่นได้เนาะ เพิ่นอยู่ตลาดภูวงเด้อ บ่ดังบ่ได้เนาะ ป้า ตกกบตัวเอียน
มานำไผเดี๋ยวนี้ มานำ เออ ใครจะน้อยอยู่เมืองเนาะ
ไป จวดเดียวแต่เช้าแท้เนาะ
จนตื่น ฮะ ยังนะ เราบ่ได้มาหรอวะ แป้ง แป้ง
สิซื้อแป้งแล้วบ่
จังหวะซื้อ
ไป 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 ไป
อันอยู่อันกินก็บ่อึด บ่ให้อึด บ่ให้หิวอยู่ตลาด
ขอแค่มีเงินจ่าย ขอแค่มีตังค์จ่าย มีครบเลย
เพิ่นบ่ให้จ้องดอก คันมาตลาดนะ
<laughs> ตัวกระปูก็ใหญ่ๆ
ล่าๆ มาเบิ่งกระปู
โตเท่าไหร่นี่
อันนี้นะ
อยากได้ เออ
เออ ขายเป็นโล โล 120,000
อยากได้เป็น
พวง 50 พวง 50 เนาะ
พอซื้อ เป็นไง ไปคุณแม่ เจ้าสิซื้อหยังอีกเดี๋ยวนี้ เจ้าสิซื้อหยังอีกตอนนี้
พา FC พา FC เลาะเบิ่งตลาดว่ามันคึกคื้นส่ำใดนะ
ทางนี้คือแบบจึ้งๆ ไปเลย
บ่ได้แตกแล้ว เฮาก็เอาเงินนั่น ตัวที่ว่ามันสีงามๆ เด็กน้อยเฮาใส่ก็ได้ เฮาเฮ็ดบุญเนาะ
กี้นี้คือบ่ได้ว่าแนวนี้
บ่ท่าแตกก็ได้
ไปไป
ได้ มีแต่สีน้ำดื่มหั่นแหละเด้อ
รถ น้ำดื่ม รถก็คือแบบบ่มีบ่อนจอดเลย คนหลายหลาย คึกคื้นขนาด มีครบทุกอย่าง
มื้อนี้นี่ก็สิบ่ปานใดดอก เพราะมื้อเขาเจ้าห่อข้าวต้ม
แม่น บ่มีไผมาเนาะ คนขายก็น่าจะบ่ได้มา เขาจะไปห่อข้าวต้มไป ซื้อหยังอีก
ไปซื้อแนวกินข้าวตอนสวยเด้อจ้ะ ไป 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 กลับมาทางนี้ลูก
คุณแม่เป็นไกด์เด้อ ตัวหยัง
เต่า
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 โอ้โห เอา
เต่า ขายแบบไหนนี่เต่านี่ โตหนึ่งหั่นเนาะ โต 120,000
คันเอาแล้วรุดให้ บ่ฮู้แนวเฮ็ด <laughs> กิน โอ้ เจีย ค้างคาว เอาเมือหมกกิน แซ่บ แซ่บเบิด
เนาะ
เห็นเขากิน
แต่ว่าตัวเองยังบ่ได้กินจักเทื่อ
ตาย เจ้าสิไปซื้อหยังกันแท้ คุณแม่อยากกินอันนี้
ຂອງປອມ ຂອງຢາງ.
ຂອງແທ້ນີ້ແຫຼະ.
ບໍ່ແມ່ນຂອງຈິງ.
ກັດກະຂາດອີ່ຫຼີນີ້ນະ. ຢາກກິນອັນນີ້ ຢາກກິນປີ້ງໄກ່. ຊື້ປີ້ງໄກ່ນະ <laughs> ຕົ້ມໄກ່ນີ້ກໍໄດ້ ນີ້ໆ.
ໂອ້ ຢູ່ເຮືອນກໍມີຢູ່.
ຂາຍກິນເນາະ. ອາຈານມາເຮືອນນ້ອງໂດລາແດ່ ນ້ອງໂດລາຢາກກິນປີ້ງໄກ່. <laughs> ອາຈານມານີ້ໄດ້ກິນແທ້.
ຄັນອາຈານບໍ່ມາລະບໍ່ໄດ້ກິນ.
ບໍ່ໄດ້ກິນ. ອາຈານມາແລ້ວໄດ້ກິນເລີຍ. ມາແດ່ເດີ.
ກຳລັງຄຶກຄື້ນເນາະ.
ໄປໂລດ ໄປໂລດ.
ຊື້ຫຍັງມາກິນວ່າ ຫຼ້າຊື້ຫຍັງມື້ນີ້?
ບໍ່ຮູ້ ເມືອກິນແຈ່ວ.
ເອີ ຢ່າ ຊັ້ນເມືອຊື້ ເມືອກິນແຈ່ວໄປ.
ເຄື່ອງຢູ່ຕະຫຼາດບໍ່ແພງເນາະ ເມືອກິນແຈ່ວ
ເນາະ.
ໄປ ໄປ.
ບໍ່ຮູ້ແນວຊິຊື້ເດ້.
ເອີ ໄປ.
ນ້ອງໂດລາວ່າເມືອກິນແຈ່ວກໍເມືອກິນແຈ່ວໄປ.
ໄປ ກິນແຈ່ວກໍກິນເນາະ ແມ່ພາກິນຫຍັງກໍກິນ. <laughs> ນີ້ເນາະ ເຮົາກໍໄດ້ຊື້ຊີ້ນຄວາຍມາແລ້ວ
ໂລໜຶ່ງແສນປາຍ. ເຮົາຊື້ຢູ່ໂຮງຂ້າສັດກໍບໍ່ໄດ້ຖ່າຍໃຫ້ FC ເບິ່ງເນາະ.
ມາຮອດເຮືອນແລ້ວ ນ້ອງກ້າກັບນ້ອງຈຸ້ຍຈຸ້ຍກໍຖືເຄື່ອງຖືຂອງມາ ໄປເວລານ້ອງໂດລາໄດ້ຊື້ແປ້ງ ແລ້ວກໍມີຊີ້ນເນາະ ໂກຈັບມາອີກລະ ຊື້ຫຼາຍຢ່າງຢູ່ ບໍ່ມີ <laughs> ມັນໜັກເນາະ ນ້ອງໂດລາກໍຫາມາເນາະ ນ້ອງໂດລາກໍໄດ້ຊື້ປາ ຊື້ນັ້ນຊື້ນີ້ຫຼາຍຢ່າງຢູ່ ເອົາມາໄວ້ໃສ່ພາເຂົ້າພານ້ຳເນາະ. ດຽວວັນຈັນເຮົາກໍຊິປ້ອນບາດ ແລ້ວມື້ອື່ນເຮົາຈະຫໍ່ເຂົ້າຕົ້ມ. ໂອເຄ ຄລິບນີ້ກໍບໍ່ມີຫຍັງຫຼາຍເນາະ ພາໄປເລາະຕະຫຼາດຄືເກົ່າ. ຝາກກົດໄລ ກົດແຊ ກົດຕິດຕາມໃຫ້ນ້ອງໂດລາແດ່ເດີ. ຂອບໃຈຫຼາຍໆ ບາຍບາຍ. ສະພາບກັນ <laughs> ລຸກຈຸງນະ.